สวัสดีครับ วันนี้เลาะอ้อมแอ้มโดยเจ้าลิงน้อย Monkey 125 วันนี้เราจะไปเที่ยวที่ทะเลบัวแดง อำเภอกุมภวาปี จังหวัดอุดรธานี วันนี้ออกเดินทางเวลา 6:50 น.ช่วงเช้าตรู่นะครับ อากาศเย็นมาก ขี่รถจักรยานยนต์หนาว น้ำมูกไหลตลอด หนาวจนสั่น โดยเส้นทางวันนี้เราจะเดินทางไปทาง อุดรธานีแล้วก็ไปทางรอบเมืองเข้าสี่แยกบ้านจันทร์แล้วก็เลี้ยวขวาไปที่อำเภอกุมภวาปีเลยนะครับ โดยระยะทางไปถึงทะเลบัวแดงก็ประมาณ 77 กิโลเมตร ใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมงครึ่งนะครับ กว่าจะถึงนะครับ พระอาทิตย์กำลังขึ้น ท้องฟ้าแจ่มใสบรรยากาศดีมากนะครับ แต่วันนี้หนาวสุดๆไปเลย ไปเยี่ยมชมทะเลบัวแดงจังหวัดอุดรธานีนะครับ เป็น Unseen Thailand แห่งใหม่ โดยพรีเซนเตอร์การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยก็คือน้อง LISA นะครับ วันนี้เราจะไปตามรอย ดาราโลกซุปเปอร์สตาร์วงแบล็คพิงค์ ไปเที่ยวทะเลบัวแดงจะสวยขนาดไหนนะครับ ติดตามรับชมได้เลยครับ
ขี่รถลิงน้อยบนถนนสายเล็กลมพัดผ่านหูหัวใจมันเต้นเร็วมองดูท้องฟ้าใส เมื่อใจเราตอนนี้ ขี่ไปขี่ไปขี้หักไหนก็ไม่แคร์สบายสบายชิวๆทุกทางที่เราแวะหัวเราะดังลั่นใครจะว่ายังไงก็ปล่อยไป ลิงน้อยพาเราข้ามผ่านเขาใหญ่ผ่านหมู่บ้านเล็กเสียงคนทักทายชีวิตง่ายๆมันก็แค่ต้องกล้าฝัน ขี่ไปขี่ไปขี้หักไหนก็ไม่แคร์สบายสบายชิวๆทุกทางที่เราแวะหัวเราะดังลั่น ใครจะว่ายังไงก็ปล่อยไป ลมพัดตื่นเส้นผมมันเพลงที่ร้องทุกจังหวะคือชีวิตที่ไม่ต้องลองจะใจมันอยากไป ก็แค่ขี่ไปต่อ ขี่ไปขี่ไปขี่หักไหนก็ไม่แคร์สบายสบายชิวๆทุกทางที่เราแวะหัวเราะดังลั่น ใครจะว่ายังไงก็ปล่อยไป น้อยพัดพาเราข้ามผ่านเขาใหญ่ ผ่านหมู่บ้านเล็กเสียงคนทักทายชีวิตง่ายๆมันก็แค่ต้องกล้าฝัน ขี่ไปขี่ไปขี่หักไหนก็ไม่แคร์สบายสบายชิวๆทุกทางที่เราแวะหัวเราะดังลั่น ใครจะว่ายังไงก็ปล่อยไป ไป
มอไซค์จอดไสครับ
อ๋อมอไซค์ จอดด้านบนได้อยู่ครับขึ้นไปจอดนั้นก็ได้มีที่จอดแถวนู้นตรงนู้นก็ได้ครับ เดินซ้ายไปเลยครับ
มาถึงแล้วทะเลบัวแดงไปเราไปซื้อตั๋วเพื่อลงเรือกันเลยครับ จัดไป โดยท่าเรือแห่งนี้นะครับจะเป็นท่าเรือบ้านเดียมเป็นจุดหลักที่นิยมที่สุดนะครับมีเรือ มากมายนะครับ ค่า บริการนะครับเรือหางยาวเรือเล็กก็300 บาท 1 ชั่วโมงนะครับถ้าเป็นเรือใหญ่ก็ขี่ได้ประมาณ 6-8 คนก็500 บาทต่อลำนะครับ ก็ระยะเวลาก็1 ชั่วโมงครึ่งนะครับ ก็ได้ต่อคิวนิดนึงนะครับนักท่องเที่ยววันนี้รู้สึกว่าจะเยอะนะครับเพราะว่าเป็นวันหยุดวันเสาร์อาทิตย์นะครับ และ การโปรโมทของน้อง LISA นี้ ฝรั่งชาวต่างชาติเยอะมากนะครับวันนี้ มาถึงคิวเราแล้วเราก็ลงเรือนะครับจุดแรกเราจะไปถ่ายรูปกับ ป้ายทะเลบัวแดงนะครับกลางน้ำนะครับ ไปกันเลย ทะเลบัวแดงหรือบึงหนองหานกุมภวาปี จังหวัดอุดรธานี เป็นแหล่งท่องเที่ยว Unseen Thailand ที่สวยงามระดับโลก โดยเฉพาะในช่วงฤดูหนาวที่ดอกบัวสายสีชมพูแดงจะบานสะพรั่งเต็มผืนน้ำกว่าหมื่นไร่ ลืมเอาแว่นกันแดดมา แสบตาบักคัก โอ๊ยน้อ เมื่อถ่ายรูปกับป้ายทะเลบัวแดงเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมุ่งหน้าไปสู่ จุดที่มีบัวหนาแน่นที่สุดที่ถ่ายรูปสวยที่สุดนะครับ ไปกันเลย ส่วนช่วงเวลาที่เหมาะสมในการมาเที่ยวชมทะเลบัวแดงนะครับ ก็จะ บานตั้งแต่เดือนธันวาคมถึงมีนาคมของทุกปีนะครับ เป็นช่วงที่ดอกบัวบานหนาแน่นที่สุดนะครับ และเวลาในการรับชม เวลาที่บานสะพรั่งที่สุดก็ประมาณ 6 โมงเช้าถึง 4 โมงเช้านะครับ ถ้าสายเกิน 5 โมงเช้าดอกบัวจะเริ่มหุบหนีแดดแล้วนะครับ จะเริ่มหุบแล้ว และอีกช่วงเวลาหนึ่งก็จะเป็นช่วงเย็นนะครับ 4 โมงเย็นถึง 6 โมงเย็นนะครับ จะเริ่มบานอีกครั้งหนึ่งนะครับ จากการสอบถามพี่คนขับเรือนะครับ ว่าระดับน้ำใน ทะเลสาบแห่งนี้ลึกมากไหม เพื่อนก็ตอบว่าไม่ลึกมากนะครับ เพราะว่าบัวจะอยู่ในน้ำตื้นนะครับ ประมาณเมตรถึงเมตรครึ่งนะครับ เพราะว่าดอกบัวต้องโผล่พื้นน้ำเพื่อมารับแดดจึงไม่ลึกมากนะครับ บัวถึงจะอยู่ได้นะครับ ตอนนี้ก็เชิญรับชมบรรยากาศนะครับ บัวนะครับ 360 องศานะครับ ผืนน้ำที่กว้างใหญ่บัวเต็มผืนน้ำนะครับ ทำให้เป็นแหล่ง Unseen Thailand นะครับ ทะเลบัวแดง อำเภอกุมภวาปี จังหวัดอุดรธานี ต่อไปเราก็จะไปจอดถ่ายรูปนะครับ บริเวณที่มีบัวสวยงามที่สุดนะครับ ที่หนาแน่นที่สุดนะครับ Bye let's go
ไปจอดทางในพุ่นบ่
เดี๋ยวจอดถ่ายรูปครับ จอดถ่ายรูปสองจุดครับ
The moon hides her face behind a veil of night. Whispers crawl through the trees in silver light. I walk alone where the shadows bite. In the shadows, in the cold, secrets linger, stories told. In the shadows, hearts unfold. In the shadows, I feel bold.
วิวแบบ360องศา นักท่องเที่ยวหลายบ่ครับแต่ละมื้อ
หลายอยู่ครับ มันเหมือนมันเป็นวันเสาร์วันอาทิตย์นี่หลาย
อืม
ที่นั่นเพิ่นประกาศแล้วเรือใหญ่ขาดท่าเรือน้อยก็ขาดท่า
อืม
ส่วนมากวันเสาร์วันอาทิตย์คนมันหลาย
แฮ่งมี LISA มารีวิวอีกติ
มาเมื่อวานครับ
มามื้อวาน
ครับ
ต่อไปเราจะไปถ่ายรูปอีกจุดหนึ่งนะครับ จะเป็นเกาะกลางน้ำนะครับ จะเป็นจุดที่นักท่องเที่ยวมาถ่ายรูปเยอะเหมือนกันนะครับ บรรยากาศจะเป็น 360 องศานะครับ ดอกบัวรอบทิศทางเลยนะครับ Bye let's go ช่วงนี้ประมาณ 3:30 นะครับ อากาศจะเริ่มร้อนแล้วนะครับ แดดแรงนะครับ ก็ทุกคนก็น่าจะมีหมวกและแว่นตากันแดดไปด้วยนะครับ ถ้ามีร่มไปด้วยไปถ่ายรูปจะสวยมากเลยนะครับ มาถึงแล้วเกาะกลางน้ำ ไปรับชมกันเลยครับ
เดียวดายอีหลีได้นี่นะ มาเฮาคนละข้างมา มาแล้วมามาเพิ่น
ระวังระวัง
มดแดงมดแดงมดแดงเอามานี่เฮาอ่ะ
มากันหลายคนก็จะม่วนซื่นโฮแซวแบบนี้ล่ะครับ จัดไป ตอนนี้ก็ นั่งเรือเดินทางกลับท่าเรือนะครับ ก็ เชิญชมบรรยากาศสองฝั่งนะครับว่า ทะเลบัวแดงสุดลูกหูลูกตานะครับ สวยงามมาก ถ้ามีโอกาสก็ อยากมา เยี่ยมชมอีกนะครับ พา ญาติญาติ พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอามาเยี่ยมชม หลายคนยิ่งจะสนุกนะครับ บรรยากาศดีมาก และจะมีคนถ่ายรูปให้ด้วยนะครับ มาคนเดียวจะลำบากนิดนึงนะครับ ถ้ามาหลายคนก็จะสนุกกว่านี้นะครับ บายเชิญรับชมสองข้างฝั่ง สองข้างทางสันดอก สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ คลิปหน้า ลิงน้อยจะพาไปเที่ยวไหนต่อก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ
ครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวมื้อหน้าจะพาผู้เฒ่ามาอยู่ดอก <laughs> ครับ